ตัวอะไร หุย ชะโดกระโดด ฮา เริ่มเลย ข้างนอกก็มีขึ้นน้ำตั้งหลายตัวเนาะ กัดไม่โดนครับ
น้ำปลาเนี่ยอะไรอ่ะ
กัดกัดผิด กัดไม่โดน
กัดเลย
กัดครับ
เอาไปเอาไป
<laughs>
เนี่ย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 เอาเนี่ยเนี่ย เอา
อื้อหือ เสียดายอะ กัด กัดไม่แสบ แทกเหยื่อ เนี่ยกระแทกเหยื่อ กัดนู่น เอ้าไม่เห็นสัตว์กัดดิ ไม่เห็นเนาะ กัดไม่โดน โอ้โห น้ำตาจะไหล เอ้า อยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหมเนี่ย โอ้โห อย่าบอกว่าหลุดอ่ะ สงสัยจะหลุดนะครับ อื้อหือ อะไรวะเนี่ย ไอ้ยังไม่หลุด ตัวตัวเล็ก โดนนั้น นึกว่าหลุด ปัดโถ ไล่กัดพายุ ตัวแค่เนี้ย ก็เดี๋ยวเอาไปให้พวกนานๆย่างนะครับเนี่ยชะโด อุ้ยอุ้ยเกือบหลุดแหละ เดี๋ยวมันจะหลุดพอดีเลย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดแว้นนะครับนี่ นี่ โอ้โหไล่กัดโคตรมันอ่ะบอกได้คำเดียว มันเป็นชะโดไซส์แบบ มีเล็กมีใหญ่นะครับกัดตั้งหลายตัวนะกว่าจะได้ตัว กัดไม่ค่อยโดนนะ ก็กัดเป็นเหยื่อตัวต้นแบบนะครับเนี่ยครับ ทีเล็กนะครับโอ้โห ซัดซะเหยื่อเสียงดังนะครับก็เรียกปลาได้ดีนะครับ เป็นเหยื่อตัวต้นแบบนะครับนะครับ กับทีเล็ก ชะโดก็ได้นะครับได้ทั้งชะโดทั้งช่อนนะครับ โอเคครับผม ถึงไม่ใหญ่แต่ว่าเก็บไปนะครับเอาไปทำเอาไปย่างกินตอนกลางวันกับพวกนันนะครับนันนดมนะครับ โอ้ไล่กัดเป็นพายุเลย โอเคครับผม นึกว่าหลุดไปแล้ว หมายโคตรทรหดอ่ะคือตียากจริงยอมรับเลยคือ ถ้า มันโอกาสที่มันจะแบบ ได้ตัวก็น้อยแล้วตีก็ไม่ถนัดนะครับ แต่ว่าได้ตัว เดี๋ยวเจอกันนะครับเร็วๆนี้ทีเล็กครับผม ชะโดก็มา สุดยอดผม อะไรวันๆอ่ะ มีวันๆด้วย เพิ่งกัดนะ สายพาดอยู่ สายพาดเยอะมาก เอาพลาดอีกแล้ว หนักกว่าเดิมอย่างนี้ อะไรวะ กัด ไม่โดนอีกแล้ว โดน ไอ้ไม่ใหญ่นะครับไอ้เล็ก วิ่งวิ่งเข้าหาคนอีก เอ้า ถึงที่เลย ถึงที่เลย นี่ นี่ การต้องวิ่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 ง วิทย์ก็วิทย์ไม่ทันนะครับ ปลามันวิ่งย้อนนะครับ นี่อยู่นี่ ดูแว้นครับ อ้าวอุ้ย เก็บไปให้หมด ค่อนข้างที่จะแบบ กัด กัดแล้วก็ มันวิ่งอ่ะกัดแล้วมันก็วิ่งย้อนมาผมก็วิดวิดวิด มันถึงที่เลย มันวิ่งมาถึงที่เลย ชะโดไซส์แบบมินิมินินะครับ นี่ ไซส์นี้ครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบยังไงอะ ปลานี้มันชุกชุมนะครับ เอา gripper จะคีบได้แล้วเนี่ย ก่อน ใช้เป็นเหยื่อตัวใหม่ของผมนะครับก็เป็นตัวต้นแบบนะครับ แป๊บหนึ่งครับ gripper ไม่ทำงานเลย ขอล้างเลือดก่อน อืม นี่ครับตัวต้นแบบ งานชะโดครับ ไว้ใจได้นะครับ เวลาวิ่งก็เป็น action แบบส่ายนะครับส่ายมีเสียงลูกปืนนะครับเสียงดังนะครับ นะครับเราชะโดได้ดีนะ ตัวเบ็ดเป็นเบอร์สองโอนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับก็ตอนนี้กำลังแบบออกแบบลวดลายอยู่ ใกล้แล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วครับผม นี่ครับใครที่ต้องการเหยื่อที่เอาไว้เล่นชะโดนะครับก็ เป็นเหยื่อของค่ายบอลบอลลัวนะครับ เร็วๆนี้เจอกัน ชะโดไว้ใจได้ครับผม ดูไซส์ก็นะครับ ไซส์เล็กๆนะครับก็เก็บไปนะครับ กับเหยื่อตัวต้นแบบ เล้าๆครับผม ทีเล็ก เดี๋ยวเจอกัน สุดยอดครับผม อืม จะกัดเหรอ ปลาอะไรกันไม่รู้ ช่อนหรือชะโด อืมเอาโดน โดน มาอะไร ชะโดอีกแล้ว อือหือ จุบเอาเลยนะครับ เรียบร้อยแบบนี้ ทีเล็กจัดให้ อ่าอันนี้เป็นรอกตัวใหม่ของผมนะครับก็เอามาใช้ได้หลายวันแล้วนะครับก็เป็น Stitch Limited นะครับ กับคันบิวนะคันนี้คันสั้นๆนะครับ โอ้โห ติดยังไงเนี่ย ติดขอบเบ้าตานะครับ โอ้โห เก็บไปให้หมดนะครับตอนนี้หมูแพงเนี่ยครับ ติดขอบเบ้าตาข้างนอกนะครับ เอาเรื่อง สะกิดเป็นติด <laughs> ติดชะโดวันแว้นก็ ชะโดชุมนะครับ เมื่อกี้ก็กระโดดตรงนั้นนะครับกลางครับน้ำหวานเลย ตูมแล้วกระโดดก็ ค่อนข้างที่จะแบบ คลองมันรกอะครับแล้วมันเป็นคลองติดกับแม่น้ำอะปลามันก็จะชุมหน่อยครับ แต่ว่ายังไม่เจอไซส์ใหญ่นะครับเจอไซส์น้อยนะครับนี่ครับกับ เหยื่อตัวใหม่ของผมนะครับทีเล็กนะครับเหยื่อตัวต้นแบบนะครับก็ตอนนี้ก็เอามาใช้นะครับ เอามา test นะครับ test ชะโดปลาช่อนนะครับ ใช้ได้ดีมากครับตัวนี้นะครับ หน้าเหยื่อจะเว้าแบบนี้ครับก็เอาไว้ เวลาวิ่งแล้วน้ำจะสาดนะครับสายน้ำสาดมีเสียงลูกปืนนะครับ ก็เรียกปลาได้ดีนะครับก็ใครที่ชอบงานชะโดนะครับก็รอได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน รับประกันเลยตัวนี้ก็ จะทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ก็ฝากผลงานนะครับผมฝากติดตามกันไปยาวนะครับ โอเคครับผมกับทีเล็กครับตัวใหม่ จอครับผม